ย้อนอดีตชมภาพแอฟทักษอรทึ่งเลย นี่สาวแอฟจริงเหรอคะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสาวที่ทั้งสวยและสตรองสุดๆค่ะสำหรับคุณแม่อย่างแอฟทักษอร เพราะไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาในชีวิตของเธอก็สามารถฝ่าฟันผ่านมันไปได้ทั้งหมดด้วยดีละค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ความสวยของเธอ ไม่ว่าจะขยับตัวหรือทำอะไรก็สวยค่ะ หน้าเป๊ะไม่เปลี่ยนเลย และนอกจากจะสวยเล่นละครเก่งแล้วหลายคนอาจจะไม่เคยทราบค่ะ ว่าสาวแอฟนั้นร้องเพลงเพราะมากๆ อย่างล่าสุดนี้แฟนๆก็ได้เผยคลิปครั้งล่าสุดเมื่อแอฟเล่นละครคู่กับหนุ่มกล้ามโตอย่างอ้ำอภิชาติ งานนี้แม่อ้ำก็มีโอกาสโชว์เสียงร้องสุดหวานในผลงานเพลงจะให้ฉันทำยังไงทำเอาหลายคนอดทึ่งไม่ได้ ผู้หญิงอะไรสมบูรณ์แบบขนาดนี้ ลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ